สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผม นะครับเมื่อ2-3วันก่อนดีกว่า2-3วันก่อนผมได้ทำการสมัคร ChatGPT4 หรือว่า ChatGPT 4 หรือว่าเขาเรียกว่า ChatGPT Plus ใช่ไหมครับ แบบรายเดือนนะครับ 20 เหรียญก็มันตัดบัตรเครดิตผมไปประมาณ 700 บาทนะครับผม ก็ร้อนวิชานะผมนี่เอาค่ากาแฟผมมาอดกาแฟเดือนนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะเอาตังค์นะครับ มาเช่าใช้นะครับไอตัว ChatGPT นะครับ ใครมีคำถามอะไรนะ หรือว่าใครอยากถามอะไร ChatGPT นะ หรือว่าอยากจะให้วิเคราะห์อะไรนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ส่งคำถามไปคอมเมนต์มานะมาบอกผมได้นะเดี๋ยวผมจะ อยากลองวิชานะครับ อยากลองดูว่า มันสามารถตอบได้ตรงตามความต้องการ requirement ของเราหรือไม่นั่นเองนะครับ ก็ ฝาก คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ ว่าเอ้ยผมอยากให้ลองถาม ฝากถามมาได้ครับ ฝากถามว่าเอ้ยอยากถามแบบนั้นแบบนี้มันจะตอบว่าไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะ แคปแล้วก็แคปเป็นวิดีโอให้ดูว่าอ๋อมันตอบมาประมาณนั้นประมาณนี้เฮียเนาะนั่นเองนะครับ ก็คือผมตัดสินใจ อดค่ากาแฟคาปูชิโน่ออคาเฟ่เซเว่นวันละ 90 บาท ก็คือผมกิน 2 แก้วไง เช้า 49 บาท เย็น 49 บาท อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อดแล้วก็กินกาแฟชงเอานะครับผม แล้วก็เอาตังค์เนี่ยเอาตังค่ากาแฟเนี่ย มาเช่า ChatGPT รายเดือนนะครับผม ก็เดือนละ 20 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาโน่นะครับผมตอนมันตัดบัตรก็ประมาณ 700 บาทนะครับ เพราะว่าค่าเงินเนาะค่าเงินเราผันผวนอะตอนนี้ค่าเงินมันอ่อนมั้งนะ35 บาทแล้วมั้งนะเออใช่ไหม35 บาทมันก็ 700อะเนาะเออนะหลังจากที่ผมลองใช้ ChatGPT มาสักพักหนึ่งนะ ChatGPT 3อะ3.5 เนาะ ChatGPT 3.5 เนี่ย มาสักพักแล้วนะครับผมก็ลองเล่นนู่นนี่นั่นดูอะไรเงี้ย ความสามารถ หลายอย่างเป็นที่พอใจอยู่นะเออเลยทีเดียวนะ ก็มันฉลาดหัวไวเรียนรู้จากที่เราป้อนคำสั่งไปนู่นนี่โดยเฉพาะเรื่อง coding programming เนี่ยมันค่อนข้างจะทำได้ดีนะครับผม ทุกคำถามมันเขาเรียกว่ามันจะอธิบายเหมือนจะสอนเราด้วยนะครับทำให้เราเข้าใจได้ด้วยนะ ว่าเอ้ยอันนี้คือมันที่มันอธิบายถึงที่มาที่ไปว่ายังไงยังไงอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นครูเราด้วยนะเออนะครับ เวลาเราให้ข้อมูลมัน ถามมันไปมันก็จะสอนเรากลับอะไรเงี้ยว่าเอ้ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยมันเป็นผู้รู้นะพหูสูตรโดยแท้จริงเลยทีเดียวนะครับ ข้อจำกัดของเวอร์ชัน3.5 เนี่ย เท่าที่ผมลองใช้ดูคือมันชอบหลุด เวลาเราถามถามแล้วมันจะตอบปุ๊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 บแล้วมันตอบไม่จบอ่ะ มันจะหลุดปึ้งแล้วก็ network error อะไรอย่างเงี้ย ก็คือบางทีผมคิดว่าคนน่าจะลุมใช้เยอะ ในฝั่งของเวอร์ชัน3.5 นะ มันแต่ถ้าเราบอกว่า ต่ออะไรเงี้ย เราบอกว่าเราพิมพ์ว่าต่ออย่างเงี้ยมันก็จะตอบต่อนะ มันก็ยังฉลาดอยู่นะครับ มันก็จะตอบต่อเนื่องอยู่นะครับ ต่อหรือว่า next next อย่างเงี้ยเออหรือว่า go on อย่างเงี้ยมันก็จะตอบให้เราตอบไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้อยู่เออค่อยๆตอบให้เราไปได้มันก็ฉลาดอยู่นะครับ เมื่อเทียบกับ Bard AI อ่ะ Bard AI โง่มาก ผมลองใช้ละ ChatGPT work กว่านะครับ ChatGPT work กว่าเยอะเลยนะฮะ Bard AI แต่ถามว่า Bard AI นี้มันมีประโยชน์ไหมมีครับมันจะอัปเดตกว่าเออเพราะมันไม่เป็นของ Google ไง ถ้าเราถามอะไรที่มันเป็นหรือว่าอยากได้ข้อมูลที่มันเป็นอัปเดตอะไอ้ Bard AI จะโอเคโอเค แต่ของ ChatGPT ถ้าใช้ ChatGPT 4 ใช่ไหมเราไปใช้ plugin ก็ได้ plugin เดี๋ยวมันจะมี plugin ไปดึงข้อมูลปัจจุบันมาให้เราหลายอย่างที่แล้วต้องการข้อมูลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยที่มันเป็นปัจจุบันนะได้อยู่นะครับ ถ้า ChatGPT อ่ะได้อยู่นะครับผม แต่ถ้าเชิงลึกจริงๆ Bard AI สู้ ChatGPT ไม่ได้เท่าที่ผมลองเทียบดูนะ ลองใช้ดูอะนะครับ แต่ผมก็ใช้อยู่สองฝั่งอะบางทีอยากได้แฮชแท็กหลายๆแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องอะไปถามไอ้ส่วนในส่วนของ Bard AI มันโอเคนะ มันดึงแฮชแท็กที่คน search เยอะสุดอะไรอย่างนั้นอย่างนั้นนะโอเคหามือถือ10อันดับ 10 อันดับยอดนิยมในปี 2023 เนี่ยมันก็จะดึงมาให้นะ ดึงของ Bard AI ของ Google นะ ก็โอเคนะ เออ อยู่ที่การใช้งาน แต่ถ้าเอาแบบว่าเชิงลึกจริงๆอะเชิงลึกผมว่า ChatGPT อะโอเคกว่า เหนือกว่า เออ เหนือกว่าดีกว่า เหมือน Bard AI มันเขาพัฒนาถึงแค่นั้นนะเหมือนไม่พัฒนาต่ออะไรไม่รู้ เออ หยุดกึกแต่ของ ChatGPT หรือว่าของ OpenAI เขาพัฒนาอย่างต่อเนื่องมีฟีเจอร์มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ผมว่าถึงไหนแล้วเนี่ย ก็ผมก็ไปดูหลายรีวิวนะในเรื่อง ChatGPT ตอนแรกผมก็จะชั่งใจอยู่ว่ามันจะคุ้มไหมวะ ซื้อ ChatGPT 4 มาลองเล่นดูอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปดูหลาย ๆ รีวิวนู่นนี่นั่น เรื่อง gen วิดีโออะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำได้หมดนะสากกระเบือยันเรือรบจริง Data Analysis ก็ได้นะครับผม ก็คือ ChatGPT เนี่ย ถ้าเราจ่ายตังค์ไปแล้วอ่ะมันจะมีฟังก์ชันเพิ่มเติม นั่นก็คือ plug-in ใช้ plug-in เพิ่มเติมได้เออโดยเฉพาะงานเฉพาะงานอะไรเงี้ยได้วิดีโอสรุปเว็บสรุป PDF ดึงข้อมูลจาก Excel มาวิเคราะห์ Data Analysis อะไรต่างๆ มันได้หมดเลย ไฟล์ MP3 แต่งเพลงมันได้หมดเลยใส่คอร์ดเพลง เอาเพลงสไตล์ไหน โอ้โห มันได้หมดเลยนะ แต่งเพลงก็ได้นะครับ เออสากกระเบือยันเรือรบจริง แล้วก็ผมลองสั่ง ผมลอง ลองคำสั่งดูละลองคำสั่งละ มันผมรู้สึกว่ามันเร็วกว่าเวอร์ชัน3.5 นะการประมวลผลเนี่ย นะแล้วก็ตอบได้ดีได้ต่อเนื่องไม่สะดุด แล้วรู้สึกว่าจะตรงประเด็นมากกว่า 3.5 อย่างละเอียดเลยนะครับ อย่างละเอียดเฮ้ยมันทำให้เราแบบว่า เรียนรู้แล้วเราเฮ้ยมีความรู้เยอะขึ้นอ่ะเออมีความรู้ในด้านนั้นๆอ่ะเฉพาะด้านไหนเยอะขึ้นนะครับผม plugin มีให้ใช้มากมายครับ คือถ้าไปใช้ในโหมดของ ChatGPT 4 นะครับ มันจะมีในส่วนของ plugin ใช่ไหมให้เราโหลดใช้ แล้วก็ในส่วนของ Data Analysis Data Analysis เนี่ยเราโยนไฟล์เราอัปโหลดไฟล์อะไรเข้าไปอย่างเงี้ยผมอัปโหลดรูป เอ้ย เอามันเป็นให้มันเป็นภาพขาวดำ หรือว่าจะตัด background นู่นนี่นั่นมันก็ทำได้นะทำได้หมดเลย แล้วก็ Excel ก็ได้ไฟล์ MP3 นู่นนี่นั่นเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับ ไฟล์วิดีโอไฟล์วิดีโอโอ้โหไฟล์วิดีโอมันถ้ามันไฟล์ใหญ่มันก็ประมวลผลไม่ไหว มันต้องไปใช้ plugin เออใช้ plugin ได้ครับ plugin ได้ เราสามารถโยนไฟล์ได้หลากหลายประเภทเลยนะครับ Word Excel PDF ฐานข้อมูลอะไรต่างๆ อะไรเงี้ย รูปเสียงอะไรเงี้ย แต่กลิ่นยังไม่ได้นะ <laughs> กลิ่นอาจจะไม่ได้นะครับ เออ มันวิเคราะห์กลิ่นอาจจะไม่ได้นะ เออ เรา อยากจะเรียนรู้อะไรนะครับ ในเชิงลึกนะ มันสอนเราได้หมดนะ สอนเราได้หมดนะว่าเอ้ยทำแบบนั้นแบบนี้ เราจะเป็นผู้รู้โดยปริยายเลยอ่ะ อ๋อ มันจะสอนตาม step by step อธิบายมา step by step ให้เราได้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งชัดเจนอะไรเงี้ย จัดตารางจัดอะไรเงี้ย มันทำได้หมดเลยนะ เออ เป็นเหมือนที่ปรึกษา เออ อารมณ์ประมาณที่ปรึกษา อารมณ์เหมือน ผู้เชี่ยวชาญที่ปรึกษาส่วนตัวอะไรเงี้ย จ้างมาในราคา 20 ดอลลาร์ต่อเดือนอะไรเงี้ย 20 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาโน่เนี่ยมาเป็นที่ปรึกษาอะไรเงี้ยนะครับผม ถ้าเทียบระหว่าง 3.5 ChatGPT 3.5 กับ 4 เนี่ย รู้สึกว่าเวอร์ชันเสียตังค์เนี่ย มันจะตอบในระดับเชิงลึกที่ตรงประเด็นมากขึ้นไปอีก เออ มากขึ้นไปอีกเนาะ ได้มากขึ้น ยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ มันฉลาด ขึ้นไปอีก เออ ฉลาดขึ้นไปอีกนะครับ ผมก็เลย ลองใช้ตอนแรกใช้ 3.5 ถ้า เพื่อนๆก็ลองไปใช้ 3.5 ดูก่อน ถ้าเฮ้ยแม่งงานเจ๋งๆ ถ้าเราใช้งานวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ย เอ้ย ChatGPT 4 นี่แม่งได้อะไรเงี้ยนะฮะ ผมก็เลยเอาวะ ยอมอดค่ากาแฟ ผมก็ไม่กินกาแฟเซเว่นเลย ก็แพงอยู่นะ เออไม่แพงนะ พูดถึงกาแฟเซเว่นก็ 45 บาท แต่กินบ่อยๆ ก็ค่าใช้จ่ายเยอะเนาะ แต่เอาจริงๆได้เทียบกับกาแฟสด อเมซอนสตาร์บัคก็แพงกว่าแต่ราคาอยู่ รสชาติใกล้เคียงกันใกล้ๆเคียงกับอเมซอนเลยไอ เซเว่นอ่ะเออผมคิดว่าอย่างเงี้ยนะส่วนตัวนะก็45 บาท แต่ผมกิน2แก้วไงวันละ90 90เฮ้ย แทนที่จะเอาตังค์90วันละ90 บาท90 บาท10 วัน 10 วันก็900แล้วใช่ไหมเออ900เอาตังค์อดค่ากาแฟมาใช้ประโยชน์ตรงนี้ดีกว่า ChatGPT ดีกว่าเออ ก็เลยเช่า ChatGPT ไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองผมก็เช่าแล้วผมลองใช้เรื่อยๆตอนนี้กลัวไม่คุ้มไงผมว่าต้องใช้ทุกวันอ่ะเออกลัวไม่คุ้ม ก็ต้องใช้ทุกวัน สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตนะก็คือตอนเนี้ย มันมีเครื่องมือที่เราเห็นในโซเชียลใช่ไหมโอ้เยอะแยะมากมายเนาะที่เขารีวิวกันอ่ะเขาเรียกว่า generative AI หลายบริษัทมากเลย หลายบริษัทมากเลย หลายหลายสตาร์ทอัพก็สร้างเครื่องมือ AI generative เขาเรียก ยุค generative AI เนาะขึ้นมาแล้วก็ให้บริการหลากหลายก็มีทั้งแบบ ฟรีแล้วก็ให้เรา subscribe หรือว่าจ่ายตังค์ในการใช้งานเฉพาะด้านอะไรเงี้ยมันก็ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเนาะ plug-in third party มากมายอะไรเงี้ยนะครับผมของไทยเราก็มีนะอย่าง AI อลิสานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็มีหลายหลายเจ้านะครับหลายเจ้า ซึ่งผมสังเกตผมคิดว่านะ เขาน่าจะ หน้าบ้านนี้ก็เป็น AI ของเขาแหละ แต่หลังบ้านเนี่ย เขาเหมือนเอา ปลั๊ก เขาเรียกว่า plug-in เนี่ยไปเสียบต่อกับสมองของ ChatGPT 4 นั่นแหละ เออหลังบ้านก็คือสมองของ ChatGPT 4 นั่นแหละ ผมคิดว่านะ หลังบ้านอะ แต่หน้าบ้าน เขาก็จะมีหน้าตาอะไรของเขาให้มันดูง่าย เออ user เขาเรียกว่า user friendly ใช่ไหม interface แต่ข้างหลังบ้านอะแต่ระหว่างข้างหลังบ้านมันก็จะเป็น prompt engineer อะไรของเขา prompt engineer เป็นคำสั่งอะไรเนี้ยคำสั่งให้มันแบบว่า สั่ง ChatGPT ได้ดีขึ้นนู่นนี่นั่นนะหลังบ้านก็มันก็ใส่ปุ้งเดียวอะไรเงี้ยก็ให้แต่หน้าบ้านมันก็จะให้ทำให้มนุษย์เข้าใจง่ายหน่อยอะไรเงี้ย คำสั่ง ChatGPT อย่างเงี้ยแล้วก็ให้ output ออกมาได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมคิดว่านะAI ต่างๆ นานาเนี่ย สมองก็คือมาจาก ChatGPT ผมคิดว่าอย่างนั้นนะเออดึงมาจาก ChatGPT เลย เออคิดว่านะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ อย่าง plug-in third party ที่อยู่ใน ChatGPT อะไรเงี้ยเขาก็ดึงสมองมาจาก ChatGPT นี่แหละนะ อ่ะเพื่อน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 ในที่อยากจะถามเรื่องอะไรวิเคราะห์ให้วิเคราะห์เรื่องอะไร อยากจะถามส่งคอมเมนต์คำถามมานะว่าเฮ้ยอยากให้ถามเรื่องนั้นเรื่องนี้ว่ามันจะตอบยังไงอะไรเงี้ยอย่าลองคือเพื่อนๆไม่ต้องเสียตังค์เดี๋ยวผมเสียตังค์แล้วผมก็อยากจะใช้มันคุ้มไงเออนะครับสากกระเบือยันเรือรบเลย ก็ทิ้งคำถามไว้ที่คอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมแล้วก็ ไหนๆก็เช่ามาแล้วไงกลัวไม่คุ้มไงก็ถามเดี๋ยวผมก็อยากลองวิชาด้วยไงเอออยากลองก็ คำตอบมันก็คือว่าเวอร์ชั่นอดค่ากาแฟเนาะ <laughs> แล้วก็ใครมีคำถามแล้วก็ฝากไว้เดี๋ยวผมลองถามฝากผมไปถาม ChatGPT ดูเนาะเออฟรีฟรีเออเนาะอยากลองให้มันเรียนรู้เยอะๆเนาะให้มันถามนู่นนี่นั่นเฮ้ยอันนี้อยากบางทีผมก็อยากเอ้ย ถ้า ถ้าเพื่อนๆถามอย่างนี้มาแล้วมันจะตอบไงก็อยากรู้เหมือนกันเออเนี่ยอยากรู้ขีดความสามารถของมันเนาะว่ามันจะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวผมเข้าไปในท่องใน ห้องต่างๆในกระทู้อะเออในกระทู้เนาะว่าเอ้ยเขาถามปรึกษาเรื่องอะไรเดี๋ยวผมลองเอา AI อะไปช่วยตอบให้เนาะว่ามันจะแก้ปัญหาชีวิตอะไรได้มากน้อยแค่ไหนเนาะเออเดี๋ยวลองดูลองดูนะครับลองดูฝากคอมเมนต์ฝากคำถามฝากถาม ChatGPT กับผมได้นะเดี๋ยวผมไปถามให้เนาะเออนะครับเออเดี๋ยวลองดูลองดูครับไหนๆก็เสียตังค์มาแล้วเนาะเออเสียตังค์มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเออเนี่ย ChatGPT เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยครับมันก็จะมีเนี่ยไหมในโหมด plugin เนี่ยผมก็โหลดมานะ summary สรุปในคลิปวิดีโอก็ได้นะเออสรุปคลิปวิดีโอก็ได้นะว่าเฮ้ยอันนี้เขาคุยประเด็นเรื่องอะไรนู่นนี่นั่นนะเอออันนี้ก็ Wolfram นี่ก็เห็นคนนิยมใช้เหมือนกันในการคำนวณพวกคณิตศาสตร์อะไรเงี้ยเออนะครับอันนี้ Visla นี่ ใครที่ทำสปอตโฆษณาแนะนำเลยไอ้ Visla เนี่ยนะครับผมเอาไอใส่ไอเดียเฮ้ยฉันอยากได้วิดีโอประมาณนี้ในการทำโฆษณาอะไรเงี้ยมันจะ gen วิดีโอแล้วซับไตเติลอะไรมาให้หมดโคตรเก่งอ่ะเออนะครับโคตรเก่งสรุปเว็บอะไรเงี้ยมันมีหมดอันนี้คือพวกอันนี้สร้างเป็นเล่านิทาน story อะไรเงี้ยแล้วมันจะทำเป็นรูปภาพอะไรเงี้ยประกอบให้เราด้วยได้อะไรเงี้ยเออ อันเนี้ยก็อันนี้นี่เป็น plugin นะ plugin ในส่วนของChatGPT ตรงนี้นะมันจะมี 2 ส่วนใช่ไหมครับอันนี้ ChatGPT มันจะมี default ใช่ไหมครับในส่วนของ Data Analysis Advanced Data Analysis เนี่ยถ้าเราคลิกเข้ามาดูอ่ะมันจะมีปุ่มเห็นไหมครับมันจะมีปุ่มอัปโหลดไฟล์แล้วก็คลิกอัปโหลดไฟล์บลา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 ได้หมดเลย คลิกปุ่มอัปโหลดไฟล์ต่างๆ นานานะครับผมนี่คลิกปุ่มเนี้ยปุ่มบวกนะอัปโหลดไฟล์นะครับได้ทุกไฟล์เลยเอามันให้มันวิเคราะห์เอาวิเคราะห์นู่นนี่นั่นเนาะวิเคราะห์หรือว่าใครที่ทำงานด้านฐานข้อมูล SQL อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันโคตรเก่งเลย เก่งเหมือน Data Analysis คนหนึ่งอะนะครับ Data Analysis เอ้ยอยากทำโครงสร้างเกี่ยวกับDatabase อย่างนั้นอย่างนี้คำสั่งตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดมันออกคำสั่งมัน gen มาให้หมดเลยโคตรเก่งอะโคตรเก่ง ลองดูลองดูครับยิ่งสายไอทีอ่ะเออผมว่าแนะนำว่าต้องศึกษาไว้เนาะเออเดี๋ยวกลัวตกงานแล้ว ผันตัวมาเป็น prompt engineer อย่างเงี้ยอย่างนั้นก็ได้นะเออนะเออนะ <laughs> อ่ะโอเคครับเอาเข้ามาก็ฝากใครใครอยากให้ ChatGPT เวอร์ชัน4แบบเสียตังค์อ่ะใคร ใครอยากฝากถาม ChatGPT ก็ฝากผ่านผมได้ เดี๋ยวผมลองไปพิมพ์ ตอบให้เดี๋ยวผมแคปเป็นวิดีโอมาให้ว่าให้ดูเนาะว่ามัน gen มายังไงอะไรเงี้ย ก็จะได้ดูด้วยกันเนาะเออนั่นเองนะครับ ก็ฟรีนะฟรีฟรีสำหรับเพื่อนๆนะที่ใครอยากฝากถามเนาะไม่ต้องเช่าเองอยากลองลองก็ลองผ่านผมก็ได้นะ ผมเสียตังค์ไปแล้ว <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะเออลองดูลองดู